ตอนที่เขาสนับสนุนเนี่ย
อืม อืม
นะครับไอ้ทัวร์ซีกฝั่งเขาเนี่ย
ค่ะ
บรรดาผู้สนับสนุนบรรดากูรู
อืมอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการสื่อสารมวลชน
ค่ะ ค่ะ
บรรดาส้มๆทั้งหลายเนี่ย
เออเออ
ก็วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่อง
อืม
ท่วงทำนองขอ
ค่ะ
งไอ้เจ้าเท้งเขา
อืมอืม
ทีนี้นะครับพอเขาพลิกอีกด้านหนึ่งเห็นไหม
อืม
ในขณะที่สถานการณ์เนี่ยมันปะทะแล้ว
อืม อืม
ผลลัพธ์ก็เป็นอีกอย่าง
อืม
ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ ในการพูดครั้งแรก
อืม
นะครับมันเสียหายเฉพาะบรรดากองเชียร์
อืม อืม
นะครับพูดง่ายๆบรรดากูรูกองเชียร์
อืมอืม
ซึ่งแน่นอนที่สุดก็อยากให้พรรคการเมืองของตัวที่ตัวเองสนับสนุน
ค่ะ อ่า
เป็นไปตามความคิดตน
อืม
ไม่ได้สนใจอารมณ์ความรู้สึกของประชาชน
อืม
พอเนี่ยนะครับพอกลับหลังหันไปเอาใจบรรดากูรูพวกนี้
อืม
ก็เสียบรรดาแนวร่วมประชาชน
อืมอืม
ผมเห็นอย่างนี้ว่า
อืม
ตอน 28 มิถุนาเนี่ยนะครับที่เป็นการชุมนุมรวมพลังแผ่นดินเนี่ย
อืม ค่ะ
วันนั้นคนหนุ่มสาวเนี่ย
อืม
มาร่วมเป็นจำนวนมากจริงๆนะครับเพื่อจะบอกว่าไอ้เรื่องดินแดนนะมันไม่จำกัดเฉพาะรุ่นวัยเป็นคนรุ่นเก่านะคนรุ่นใหม่ก็มา
อืม อืมอืม อืม
ที่พรรคประชาชนเวลานั้นต้องออกแถลงการ
ค่ะ
ให้ประชาชนถอนตัวออกจากที่ชุมนุม
อืมอืม
คือผมก็มองว่านะครับว่าเขาเองจะต้องตั้งหลักให้ดี
อืม
นะครับยึดผลประโยชน์ชาติบ้านเมืองเป็นที่ตั้ง
อืม
ไม่ใช่ว่าไปเอาใจบรรดากูรูทั้งหลายซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็เห็นอยู่แล้วว่าผลลัพธ์เป็นยังไง
อืม ค่ะอืม
ระหว่างทัวร์ไม่กี่คัน
อืม
นะครับกับทัวร์เต็มบ้านเต็มเมืองรอบแรกจะทัวร์ไม่กี่คันหรอก
อืม อืม
นะครับแต่ว่ารอบหลังเนี่ย
อืม
นะครับที่พูดออกมาเนี่ย
หนักมาก
นะครับทีนี้ทัวร์มันก็เต็มลานแล้ว
อืม อืม